คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือผู้ที่มีภาระทางการเงิน คุณแม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ รับชมเพื่อความบันเทิง ด้วยความปรารถนาดีจากคุณแม่พี่สเต็ป
สวัสดีจ้า มาจ้า วันนี้มากับพี่วัวหน่อยนะจ๊ะ แม่ Fortune Ox นะ ไม่ได้เล่นกับมันนานแล้วนะจ๊ะ มาดูว่าพี่วัวกำลังจะแจกเราไหมอ่าขออนุญาตเปิดเพลงนิดนึงนะ มา มาเริ่มต้นกันกับพี่วัวนะ ทุนนะเลขสวยเลยทีเดียวเชียว เก้าร้อย บาทนะ มา ทุน เก้าร้อย บาท หนึ่งบาท โอ้โห หนึ่งบาทกูได้ทอง แม่ได้มายี่สิบบาทเว้ยเฮ้ย แม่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 เอาลองขอปรับดูซิ ของมันกำลังมา ขอปรับไปสิบบาท ยืนยันนะจ๊ะ ไป auto เลยดีกว่านะ auto เท่าไหร่ดี สิบบาทนะ เอ่อ สักห้าสิบหมุนละกัน ลองดู ห้าสิบหมุนก็ห้าร้อยจ้ะ โอ้โห มาต่อว่ะ แม่งานนี้สวย สวย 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 ได้มาเท่าไหร่ ห้าร้อย นี่ไง โอ้โห แจ่มแมวจริงๆ ไปต่อเลยจ้า แม่พี่วัวนะ เขาบอกว่าแข็งนะ แข็งนะ ไม่รู้อะไรแข็งนะ <laughs> เอาไปแม่ก็สองแง่สองง่ามไปเรื่อยจ้า ใครที่รอคนรับคุณแม่รอไปก่อนนะจ้า เด็กๆจ้า อ่าคำเตือนแม่มีให้อยู่แล้วนะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแม่ไม่แนะนำนะจ๊ะ อ่ะนี่ว่ายังไง เก็บไว้ไปเรื่อยๆปะ เก็บไว้ไป อ้าว แต่ครั้งเดียวแล้วเงียบหายไป เอามาขอเพิ่มโบนิดนึงนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวมันจะ เก็บไว้ไป แม่ปะ มา ยังไง เอ้ย โดดไหม โดดไหม ยังไม่โดด แม่ โอ้โห ไปยังไง ไป โดดไม่โดด เอ้ย เอ้ย ยังไม่โดดอีก ไม่ โดดไหม เอ้ย ยังไม่โดดอีก ไม่ โอ้ย ไม่ ไปจ้ะ โอ้โห ไปจ้ะ ไปต่อจ้ะ ขอไปเบสสามสิบมันไม่แตกไม่เป็นไรนะ ไม่ ไม่แตกไม่เป็นไรนะจ๊ะ สามสิบหมุนนะจ๊ะ โอ้โหแม่วัวไม่โดดนะไม่โดดนะ มายังไงต่อ โอ้ยมาแล้วเว้ยเอ้ย มาอีกหกร้อยเก้าบาทค่ะโอ้โหอย่างนี้งานสวยจ้าโอ้โหสุดจัดจริงๆแม่ งานนี้ทำเอาร้าวรานไปเลยเออแม่แต่ก็ยังไม่ได้เยอะนะอืมพี่วัวนี่แข็งจริงๆแข็ง ว่ายังไง มา โอ้โหหมดแล้วนะ สามสิบบาทไม่กลัวครับขอไปที่สี่สิบบาทครับ <laughs> ไปขอไปที่สิบหมุนนะจ๊ะอ่าปิดเทอร์โบนิดนึงนะไปเลยยังไงโดดไหมโอ้โหยังไม่โดดอีก ยังไม่โดดอีก โอ้ย พี่วัวเงินกูจะหมดแล้ว โอ้ยงานนี้จะเกลือแล้วไม่เล่าเกลือไหมเกลือไหม มา มาโดดสักทีดิเว้ยเฮ้ยโดดดิโอ้ยโดดแล้วเว้ยแม่โดดแล้วแตกเท่าไหร่ ยังไงต่อ มาหมุนหมุนจนกว่าจะแตกนะหมุนจนกว่าจะแตกนะมา แม่กว่าจะโดดนะเล่นเอากูเกือบหมดดากแล้วนะไปต่อตาจ้ะไปจ้ะ โอ้โหได้ส้มนะโอ้โหงานนี้โดดน้อยเหลือเกินจ้ะ แม่อะยังสู้ต่อจ้ะยังสู้ต่อ อะขอไปต่อจ้ะอีกสามสิบหมุนไปสู้มันให้สุดใจเลย แม่สู้ให้สุดใจเลย มา โดดไหมโอ้ย โอ้โหแม่งแข็งจริงๆว่ะ ยังไง โอ้โห ตังจะหมดแล้วนะคะตังจะหมดแล้วนะมา มาเออ โอ้ย โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ตังกูก็จะหมดอยู่แล้วนี่ โอ้โหได้มาแค่นี้ พอต่อประทังชีวิตไปเอา โอ้โหได้มาเท่าไหร่อุ้ยแปดร้อยเว้ย แม่ไม่โดดแต่ก็แตกเท่านี้โอเคอยู่ ไปต่อ สู้ต่อ แม่เล่นเอาสกูลุ้นจนโอ้ยหัวขาวหมดแล้วนี่ เอามาคนรับมานะคนรับมานะโอ้โหคนรับมานะเยี่ยวเหลืองนะลูกนะ <laughs> อ่ะอย่าลืมนะอย่าหาว่าแม่ไม่สุภาพนะตอนนี้กูเยี่ยวเหลืองจริงๆนะเงินกูลุ้นน่ะ แม่ โอ้โหเล่นเอาสกูแบบยังไงโดดไหมเล่าโดดไหมโดดเอ้ยโดดแล้วเว้ย แม่ มาจ้ะ โอ้โหยังไงนี่ยังขาดทุนอยู่นะมาจ้ะ
Ingin cepat balas
ได้อะไรอ่ะโอ้โหได้ส้มว่ะใจร้ายกับกูเหลือเกินพี่วัว
Kau jadikan itu
แม่เอามา โอ้ยอันนี้ว่ายังไง เอออย่างนี้สิเว้ยเฮ้ยแม่ไม่เสียแรง โอ้โหได้มาอีกสี่พันโอ้โหงานนี้แจ่มเลยว่ะแจ่มเลยแจ่มเลยสวยเลย สวยเลย โอ้โหพี่วัวเอ้ยเล่นเอาสักกูเกือบเหงือกแห้งเลย ขอลองปรับไปดูที่เป็ดแปดสิบดูนะ โอ้โหเล่นเอาซะแบบสามสิบหมุน โอ้ยเล่นเอาซะแม่ล้นซะเหงือกแตกเลยนะเยี่ยวเหลือเหลืองหมดเลยนะโอ้โหมันจริงๆพี่วัวงานนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้แม่ด้วยนะโอ้ยไม่กล้าร้องดังนะหลานหลับนะลูกนะโอ้ยไปจ้ะ โอ้ยกองเชียร์นี่ก็ลุ้นกันเยี่ยวเหลืองเหมือนกันนะแม่บางคนลุ้นจนหลับเลยนะเจออิสราเอลเข้าไปนะโอ้ยไป โอ้โหแจกมาขนาดนี้แล้วจะดูต่อไหมอ่ะพี่วัว เขาบอกว่าพี่วัวแข็งอยู่นะแม่ก็ว่ามันแข็งอยู่นะตอนนี้นะ
Ketulusan rasaku.
โอ้โหเวลาแตกแจกหนักไม่แตกไม่ไม่ไม่ถี่เลยนะไม่ถี่ไม่ถี่เอาโดดไหมโดดยังไม่โดดนะ ไม่ยังไม่โดดเอาโดดสักทีดิโอ้โหสองตาติดไม่โดดนะแจกกูแค่นี้นะ โอ้โหพี่วัว โดดยากจังอะ
Cintamu itu
โดดยากจังอะ เอาโดดไหมเอา โอ้โหไม่โดดนะลูกนะ โอ้โหอ่ะลองขอบอกขอหน่อยนะตอนนี้เหลือสองพันนะเมื่อกี้สี่พันไม่ใช่ เอาสักหนึ่งร้อย สิบหมุนพอ เผื่อฟุกเข้า
Cewek selingkuh.
มา
Busuk sama kayak playboy Facebook.
โอ้โหจะดูดกูหมดเลยไหมเนี่ยยังไงต่อมาแล้วเฮ้ยซองเริ่มมาแล้วซองมา ไม่ไหวโอ้ยเฮ้ย เอ้ย อุ้ยเต็มเหนียวเต็มเหนียวงานนี้โอ้โห ไปเลยโอ้ยกว่าจะได้ขนาดนี้ เสียงแหบเสียงแห้งมือหนึ่งพอเลยพอเลยเลิก จบนะคลิปนี้ขอจบนี้ดีกว่านะเดี๋ยวมันจะดูดกูต่อนะแม่ โอ้โหปั้นได้ถึงหมื่นนี่ก็บุญตายห่าแล้วนะพี่บัวนะ โอ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้แม่ด้วยนะเป็นกำลังใจให้หญิงชราด้วยนะจ๊ะแม่ แม่โอ้โหเล่นเอาสกูเยี่ยวเหลียวเยี่ยวเหลืองหมดเลยนะมาอ่ะเผื่อมันอีกนิดนึงนะเอามา อีกนิดนึงอ่ะตั้งไว้ที่หมื่นนะจ๊ะเล่นพอมันไปบ้างกำแก้มกำแก้มนะเผื่อมันได้นะ โอ้แต่สูตรนี้โอเคใช้ได้จริงๆมา มาโดดไหมโดดไหมโดดไหมโดดดิวะเออโอ้โหงานนี้โดดยังไงแตกเท่าไหร่ โอ้ยมามามาขอซองขอซองไม่เอาส้มเออเงินก็ได้เงินก็ได้ยังไงยังไง ว้ายไม่โดนอีกโอ้ได้แค่นี้ว่ะ ห้าร้อยบาท โอ้โห โอ้แม่ว่าไปดีกว่านะเดี๋ยวมันชักจะเขาเรียกว่าสู่สู่วงการปิงแล้วนะลูกนะดูดแล้วนะลูกนะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้แม่ด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย